ถ้าเราแก้เหตุได้ อดีตที่มันเคยเป็นเราอย่างที่บอกว่าเราเป็นเราแท่งเนี้ยมันแยกกันไม่ออกเข้าใจปะมันเป็นแท่งเนี้ยไปแล้วแล้วคือมันกลืนไปแล้วในเนื้อเราไปแล้วในความรู้สึกเราไปแล้วในสมองเราไปแล้วในความทรงจำเราไปแล้วล้างก็ไม่ได้บอกพี่ขอยังลบหนูจะเอาไปลบความทรงจำไม่มีหนูอยากลืมตอนที่พ่อแม่เขาเลิกกันหนูอยากลืมหนูอยากลืมมากตอนที่คนนั้นเขาทิ้งหนูมันลบไม่ได้เว้ยคนที่เป็นพ่อแม่ต้องระวังพฤติกรรมเราดีๆนะเจตนาเราอีกอย่างพฤติกรรมเราอีกอย่างหนึ่งนะคือเจตนาข้างในคือห่วงใยแต่พฤติกรรมเราคือเหมือนไม่ห่วงใยเลยอย่างเงี้ยแล้วคุณกำลังทำปมอะไรให้กับลูกอยู่แล้วลูกก็ต้องเป็นแพนิคหรือเป็นซึมเศร้าในอนาคตอย่างเงี้ยเพียงเพราะว่าจุดเกิดเหตุมาจากเราอะมาจากเรานะเราเป็นคนสาดสีให้เขามนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นผ้าขาวล้วนรวมถึงกูด้วยรวมถึงพ่อแม่ด้วยรวมถึงตัวเองด้วยเอางี้คนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนี้พ่อแม่เลิกกันอย่างนี้ย่าตีฉันอย่างนี้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เป็นเราวันเนี้ยเนาะใครที่อยากเรียนในเชิงลึกก็เข้ามาเรียนได้นะคะทัก LINE แอดเลยเนาะ